เขาอยากบอกอะไรกับคุณ ดูดวงกับอาจารย์มันตรานะครับ วันนี้อาจารย์มันตราจะมาดูดวงให้นะครับ ว่าเขาอยากบอกอะไรกับคุณในใจของเขานะครับ ก็ถือว่าเป็นโชคดีนะครับ ที่เรามาได้เจอกันนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้อาจารย์ด้วยนะครับ อาจารย์จะสับไพ่นะครับ แล้วก็ตัดนะครับ อาจารย์จะให้เลือกกองนะครับ กองที่หนึ่ง กองที่สอง แล้วก็กองที่สามนะครับ ขอให้เลือกแหวนวงใดวงหนึ่งในนี้นะครับ อาจารย์จะหยิบไพ่ทั้งหมดหกใบนะครับ แล้วก็ให้ตั้งจิตอธิษฐานในใจนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะหยิบไพ่แล้วนะครับ เขาอยากบอกอะไรกับคุณนะครับ นี่กองที่หนึ่งนะครับ ขอให้คิดในใจและเลือกกองไว้นะครับ เลือกกองนะครับ ว่าอยากได้กองไหนนะครับ เลือกแล้วนะครับ อาจารย์จะทายจากกองที่หนึ่งนะครับ เขาอยากบอกอะไรกับคุณนะครับ เขาบอกว่าเนี่ยปัญหาที่มีอยู่เนี่ยนะครับ ปัญหาที่มีอยู่ นะครับ มันจะผ่านไปได้ด้วยดี คุณอย่าเพิ่งไปคิดมาก นะครับสำหรับปัญหาที่มีอยู่ เขาเนี่ยมองความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคง นี่เป็นความสัมพันธ์นะครับที่มั่นคง เขาอยากครองคู่กับคุณ อยากใช้ชีวิตคู่กับคุณ ก็แปลว่าเขารักคุณมาก นะปัญหาที่มีอยู่เนี่ยอย่าเพิ่งไปเครียด อย่าเพิ่งไปทำอะไรมาก นะครับนะเขาอยากบอกว่าเขาเนี่ยรักคุณมากนะครับ แล้วมองไปถึงอนาคต นะครับ ที่จะได้ใช้ครอบครัวอยู่กับคุณนะครับ อันนี้คือกองที่หนึ่งนะครับ เรามากองที่สองนะครับ เขาอยากบอกอะไรกับคุณนะครับ เนี่ย เขาบอกว่าให้คุณน่ะลดความเป็นผู้นำลงหน่อยนะครับ ได้ The Emperor ได้ Queen of Wands นะครับ แล้วก็ได้ Queen อีก เขาบอกว่าอยากให้คุณลดความเป็นผู้นำลง นะครับ แล้วก็อยากให้คุณเนี่ยลดความเจ้าชู้ ลงบ้างนะครับ เพราะว่าเขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนค่อนข้างเจ้าชู้ นะครับ แล้วก็อยากให้คุณเก็บเงินให้อยู่นะครับ เพราะบอกว่าช่วงนี้เป็นการใช้เงินค่อนข้างเยอะ นะครับ มันอาจจะมีปัญหาเข้ามานะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าเขาอยากให้คุณเนี่ยทำตัวเป็นเด็กลงบ้างนะ อย่าสั่งนู่นสั่งนี่มากเกินไป นะครับนะ เพราะบอกว่ามองจากไพ่เนี่ยเป็นไพ่ของผู้นำโดยแท้เลย นะครับ แล้วก็เขามองว่าคุณเนี่ยอาจจะต้องลด ถ้าเกิดว่ามีเรื่องของอบายมุขนะครับ ที่เราเล่นอยู่หรือทำอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องลดลงบ้างนะครับ เพราะเขาค่อนข้างเป็นห่วงนะครับ นะ ไพ่ใบสุดท้ายนะครับ อันนี้เขาบอกว่าเขารักคุณดีนะครับ นะ ได้ไพ่ The Lover มานะครับ เขาบอกว่าเขาคุณเนี่ยเป็นคนน่ารักนะครับ เป็นคนธรรมะธรรมโมนะครับ ต้องบอกว่าเป็นคนที่จิตใจดีอะนะครับ ได้ไพ่ The Hierophant นะครับ เขาบอกว่าบางทีเนี่ยคุณอาจจะใจเย็นเกินไปในบางเรื่อง นะครับ ก็อาจจะต้องปรับตัวขึ้นมาบ้างนะครับ แต่มองไปในอนาคตเนี่ย มองไปในอนาคตด้วยกัน นะครับ แล้วก็บอกว่า เขาเนี่ยยังคิดอะไรกับคุณอีก เขาบอกว่าบางทีเนี่ยปัญหาหรืออุปสรรคเนี่ยคุณบางทีคิดเยอะนะครับ The Moon เนี่ยปัญหาเนี่ย พวก The Moon ปัญหาอุปสรรคคุณคิดเยอะเกินไปนะครับ บางทีปัญหาอุปสรรคเนี่ยไม่ได้เข้ามาเยอะ แต่คุณเนี่ยเป็นคนคิดมาก นะครับ ก็ต้องระวังเรื่องนี้นิดหนึ่งนะครับ ในเรื่องของการคิดมากนะครับ เราอาจจะเป็นคนที่จิตใจค่อนข้างดีจริงเนี่ย อาจจะมองความสัมพันธ์เนี่ย คือขี้สงสารนะครับ ในนี้ก็ก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ แต่ทำเขามองคุณยังไง เขามองคุณเป็นคนที่ค่อนข้างดี นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามคลิปของอาจารย์มันตรานะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้อาจารย์ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมดูคลิปเก่าๆด้วยนะครับ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ขอบคุณครับ